ต่อไปค่ะ รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมแห่งปี ได้แก่
รางวัลนี้นะครับเป็นรางวัล ทรงคุณค่าอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับคือคุณอินดี้อินทัชจากเรื่องสองทรนงนะครับช่องเจ็ด เอช ดี รับบทเป็นโฮ ขอเรียนเชิญนะครับคุณอินดี้หรือตัวแทนนะครับมารับรางวัลนี้ครับ ขอเชิญคุณใหญ่ประพัฒน์นะครับรับแทนครับผม เรียนเชิญพี่ใหญ่ครับ และเราค่อยๆก้าวเข้ามาสู่รางวัลสำคัญนะครับ ที่เราจะได้กรี๊ดกัน เชิญพี่ใหญ่ครับ
ขอบคุณนะครับอินดี้เขาติดภารกิจต่างจังหวัดเขาฝากมาขอบคุณรางวัลอันทรงคุณค่านี่นะครับแล้วก็คุณอินดี้เขาฝากผลงานใหม่นะครับภาพยนตร์เรื่องรอดตาย สิบสามพฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมนี่ครับ
ครับผมเรื่องอะไรนะครับ
รอดตายครับ
รอดตายค่ะ
อ๋อรอดตายครับผมรอดตายนะครับอินดี้อินทัชนะครับ